นำการโดดเก็บแรงนะ วิธีการโดดเก็บแรงนั่นก็คือรอโดดมาก่อนแล้วก็กางร่มเลยนะครับผม ให้อยู่กลาง ใช้แบบแค่ Sanhok นะครับ นี่พอมันขึ้นกลางร่มเราก็กางเลยนะครับผม เนี่ยเมื่อเรากางร่มเราก็กางไปเลย เพราะว่าเราจะกางแล้วเราก็จะไป รอเราจะรอวงนะครับ เดี๋ยวเราวงมันจะขึ้น รอวงนะครับนี่เดี๋ยววงจะมา ขยับนะดาวลมไปนิดนึงนะครับขยับลมไปนิดนึงขยับ กลางลมไปนิดนึงให้มันอยู่กลางบูทแคมป์นะฮะ ไม่มีใครยิงเราถึงแล้วครับมันสูง เราอยู่กลางตรงนี้แล้วครับเราก็ดูแล้วว่าเราจะไปอยู่ตรงไหน ให้อยู่ใกล้ๆให้มันอยู่ใกล้วงมากที่สุด1มีตรงนี้2มีตรงนี้ เราก็คาดการณ์นะครับว่าวงจะตกไหน ส่วนมากวงจะตกแต่แถวแบบบูทแคมป์เฉียดบูทแคมป์ไปน่านอยู่แถวเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปน่านแล้วกันนะครับ เนี่ย ก็จะไป3เขานั้นแถวนี้นะครับจะมีเขาเยอะเลยนะครับเราจะมองดูข้างล่างเห็นไหมมีเขา อยู่กลางน้ำเราสามารถโดดไปอยู่บนนั้นได้นะครับ แล้วเขาตรงนู้นก็มีเยอะข้างพาราไดซ์ก็มีนะครับเราจะไปเขาไปน่านครับ เขาไปน่านอยู่ตรงนี้ เอาให้ใกล้ที่สุด เพราะว่าเราต้องเตรียมคาดการไว้ว่าเราต้องลงมาแล้วแล้วก็ได้ของ ฟาร์มเสร็จแล้วก็สามารถยิงได้อะไรประมาณนี้ ถ้าลง โอเคนะครับแล้วก็ปล่อยให้เขายิงกันไปก็ปล่อยให้เขาตายนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาว่างแล้วนะ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะสอนวิธีลงนะครับวิธีลงก็คือลงแบบไกลๆฮะ เดี๋ยวขอหมุนตัวก่อน ฟืบ โอเคตอนนี้ระยะนี้ประมาณนี้กำลังได้ เดี๋ยวจะสอนว่าให้อยู่เขานี้นะครับเขาแรกเลยนะครับไม่แนะนำให้อยู่เขาตรงมันสูงไปมันไม่ใช่อะไรมันที่ลงยากครับ ซึบ นี่นะเราต้องเผื่อการตัวม้วนตัวด้วยนะครับ และแนะนำให้อยู่ฝั่งนี้นะครับ ไม่แนะนำให้อยู่ตรงนี้นะครับมันจะโดนระเบิด แล้วก็ถ้ามีโปรก็สามารถ โยนระเบิดมาตรงนี้ได้ฮะตรงนี้น่าจะปลอดภัยสุด นะครับ ใครที่ไม่มีเวลาว่างเนาะก็แบบว่าโดดเก็บแรงเงี้ยฮะเอาติด top พอนะครับผม แล้วก็ลองดูนะฮะ ยิงไม่มีใครยิงได้ จากเขานี้ก็ยิงไม่ได้ จากนู้นก็ยิงไม่ได้ครับ โปรระยะจะอยู่ในระยะประมาณ 200 เมตรถึง 300 อยู่ช่วงนี้ยิงไม่ได้แน่นอนนะครับ โอเค แล้วก็นอนชิวๆไป แล้วก็รอ แล้วก็กดแมปไว้นะครับ รอดูวง รอดูวงบีบ นี่นะก็ประมาณนี้แหละ ไม่ยาก แล้วก็รอติด top อย่างเดียวนะครับ เหลือ 15 ตัวแล้วค่อยเอาลงไปยิงนะ 15 ตัวแล้วค่อยออกไปยิงล่ายิงเลย ครับ ก็ประมาณนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ เราก็หาที่ลง วิธีลงเขานี้ก็ ตรงนี้นะครับ มันจะมีริมอยู่ แล้วก็โดดไปเลย นะครับ ผมวิ่งเข้าวงอย่างเดียว ตายช่างมัน ทำแล้ว นะครับ วิ่งเข้าวงอย่างเดียว ตายช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวไปฟาร์มเอาหมูข้างหน้านะครับผม เฮ้ยอย่าเพิ่งตายสิ อีกนิดเดียววิ่งถึงแล้ว อย่าเพิ่งตายนะ โอเค โอเค เราก็ไปหาปืนหายา นี่เราได้ปืนละ โอเค M4 หรูหรา ไอ้ยาใหญ่เก็บไว้ ไอ้ยาเล็ก โอเค เอายาน้ำหยิบได้ยาน้ำแล้ว ค่อยๆย่องไปเอานะครับ ดูเช็คให้ดีเรากดออโต้ไว้หรือเปล่า จากนั้นอยู่ใกล้วงเราก็ต้องเช็คให้ดี โอ้โหมันนอนอยู่ตรงนี้ โอเค นะครับโอเคเลยไม่มีปัญหาแล้ว ไม่เห็นเราไม่เห็นมันนอนอยู่ ก็ถือว่าโอเคนะครับได้13แต้ม ใครที่เก็บแรงอยู่แล้วรู้สึกว่าขี้เกียจเล่นนะครับผมก็แนะนำมาล่อน วิธีการล่อนก็ล่อนมากลาง แม่น้ำเลยมันจะมีโหเห็นไหมฮะ เราจะดูวงเมื่อกี้เนี่ยฮะเราดูวงเป็นไง วงเราก็สามารถติดท็อปได้นะครับผม เห็นไหมฮะ ตอนนี้เราก็ต้องอยู่ในหลุมนะครับหลุมดีๆนะฮะ เราต้องเอาหัวกดไว้ นะครับผม เผื่อมีคนยิงมาถ้ายิงมายิงไม่โดนนะฮะถ้ามีโปรหรือว่าอะไรมานะครับยิงจาก200เมตรยิงมาก็ไม่ถึงแน่นอน ถ้ายิงก็ต้องยิงตรงเนินนี้ ส่วนมากโปรจะล็อกหัวครับไม่สามารถยิงเราโดนได้แล้วก็เอาหัวจุ่มลงไป นะครับผม ถ้าจะยิงบนเขาก็ต้องยิงจากเฉียดเขานี้ครับ ถึงจะยิงได้ ถ้ามีโปรก็ ไม่เป็นไร แต่ถ้าจะให้แบบแนบเนียนที่สุดก็คือเข่าข้างหน้านะครับผมเข่าข้างหน้านี้ เดี๋ยวจะมาให้ดู
Marked a location.
คือเข่าข้างหน้าตรงนี้นะครับผมจะมิดมากแต่ไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับอยู่ฝั่งเหมือนเมื่อกี้เนี่ยครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจแล้วก็ อยากเก็บแรงเราว่าฝีมือไม่เก่งแต่ว่าเข้ามานอนได้เดี๋ยวเรา ค่าท้ายแมปนะครับผม เราเก็บท้ายวงเอานะครับผม ตอนนี้ก็รอ น้ำรองติดท็อปแน่นอนนะครับแต่เวลาร่อนนะครับเราก็ต้องดูก่อนว่ากลางวงอยู่ตรงไหน เมื่อกี้กลางวงมันอยู่ตรงนี้นะครับผมเลยลงกลางน้ำมันจะมีหลายที่เหมือนกันนะครับเราจะไปสถานที่ตรงนี้นะครับผมจะมีเขาอยู่ มันจะมีเขาอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาร์คให้ดูตรงนี้ แล้วก็จะมีเขาตรงนี้2ที่แล้วก็มีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ นะครับผมถ้าวงตกตรงกลางตรงนี้ก็มันจะมีเขาอยู่ตรงนี้ หรือ ที่หลังคาก็ได้หลังคาวูดแคมป์ครับ แนะนำหลังคา2อันนี้ไม่แนะนำนะครับและแนะนำหลังคานี้นะครับ แล้วก็มันจะมีปูนหรือว่าหินอยู่ ไม่ใช่สิมันจะมี ที่กั้นอยู่อะครับ รับรองมองไม่เห็น นอนชิดๆเหมือนนี้ครับ แล้วก็มันจะมีอยู่ตรงนี้ นะครับผมถ้าวงตกตรงนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีหินอยู่ตรงนี้ แล้วก็สมมติว่าถ้าวงตกตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีภูเขายอดเขายอดท็อปตรงนี้ ครับผม ก็ประมาณนี้ แล้วก็สถานที่สุดท้ายนะครับผมก็จะมีอยู่ตรงนี้ ถ้าวงตก เนี่ยมันจะมีเขาอยู่ตรงนี้ จำกันได้ไหมครับ ลองมองจากเวลาเราล่อนมาเราจะเห็นนะ แล้วก็วงส่วนมากจะตกไปน่านใช่ไหมครับ มันก็จะมีหิน3ก้อนนี้ แนะนำให้เป็นหินแรกนะครับ มันจะโปก็โยนระเบิดมาไม่ถึงนะครับ ต้องมีหลายลูกหน่อยถึงโยนถึง นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเก็บแรงนะครับ แต่ว่าฝีมือไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่าเน้นติด top เน้นเก็บแรง แต่ว่าไม่เน้นคิวเดสนะครับ คิวเดสนี่ต้องไล่ค่าอย่างเดียว นะครับผม อันนี้ถ้าเน้นเก็บแรงขึ้น Ace นะง่ายๆนะครับผม เก็บมาง่ายๆก็ตามนี้นะครับ ล่อนลงมา บางที ระวังมันล่อนพลาดนะครับ มันจะไหล เพราะว่ามันต้องม้วนตัวใช่ไหมฮะ เราก็ต้องเผื่อไว้ด้วย นะครับผม ไปฝึกล่อนดูนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ ง่ายๆ ตอนนี้ผมไม่ว่างไงครับ ผมนั่งดูนู่นนี่นี่นั่นอยู่ก็เลยมานอนอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเหตุผลครับผม นี่ท้ายวงแล้วครับ นี่แล้วผมก็ต้องลุกละนะครับ จะลุกมันลุกไว้ตรงนี้นะครับ แต่รอวงบีบไปสักหน่อยนะกัน ให้คนเข้าไปฮะ เห็นไหม 18 คนละ เดี๋ยวจะติดท็อปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลงมาตรงนี้แล้วก็ได้ปืนสักกระบอกหนึ่งนะครับ แล้วก็นิ่งๆไว้อยู่ในบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเค ถ้าใครชอบกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม นี้วงบีบมาแล้ว โอเคนะครับผม เราวงบีบมาแล้ว ตอนนี้เราก็ดูซิว่า เราก็เช็คนะ ริมๆนะครับผม มันจะมีโขดหินอยู่ตรงนี้ เราสามารถแอบได้ มันจะมีที่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน เราต้องนั่ง นี่นะครับ เราก็ก้มลงไปหน่อยนะครับ หาที่ยืน โอ้จุ่มไปรับรองไม่มีใครเห็นนะครับ นี่ประมาณนี้ โอเค วงไปละ ข้อเสียก็คือมันจะขึ้นตรงยืน ยืน ยืน ลูกยืนตลอด แต่ตอนนี้หายละ ตอนนี้เราจะติดท็อปได้ละ เราจะไปหาตรงหมู่บ้านตรงที่ใกล้ที่สุด โอเค ตอนนี้ได้ปืนละ อุ่นใจละ มีปืนเดียวเหลือเฟือ ตอนนั้นปล่อยให้มันยิงให้หมด จากนั้นน่าจะมีกล่องอยู่แถวนี้ เราค่อยๆไปครับ ค่อยๆไป ไม่ต้องรีบครับ เราจะเอาสโคปออกนะ แล้วก็นอน เดี๋ยวขอบวงนี่แหละ เดี๋ยวมันต้องวิ่งแน่นอน โอ้โห ครับ ก็ประมาณนี้ก็ติดท็อปแล้วครับ สบายๆ โอเคฮะ เราไม่มีหมวกเลย <laughs> ก็โอเค แต่ก็ถือว่าโอเคฮะ ได้ 13 แต้มเป็นไง แค่นี้นะฮะ ก็จะขึ้น เอทละ เดี๋ยวเราจะล่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะล่อนไป ตรงกลางเหมือนเดิมนะ นั่นคือตรงบูทแคมป์ นะครับ สามารถใช้ได้แค่ ล่อนไปที่กลางบูทแคมป์เลยครับ พอมันขึ้นกลางร่มเราค่อยกลางนะครับ แต่มันอยู่กลาง มันจะอยู่กลางวง ส่วนมากวงจะตกอยู่แถวบูทแคมป์เนี่ย อยู่กลางกลางเนี่ยครับ กลางทิ้งไว้เลย แล้วก็นิ่งๆ ถ้ามันยังไม่ถึงกลางบูทแคมป์เราก็กระเด้าไปเรื่อยๆ กดขยับขยับข้างหน้าไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ก็รอ เราก็รอดูว่าวงอ่ะ จะตกไหน เรากดดูว่า เอ๊ะ วงจะตกไหนฮะ เพื่อนๆไม่ต้องสนใจอะไร ถ้าเราจะเก็บแรงฮะ อย่าไปซีเรียสเรากดมาคนเดียวนะฮะ เขากดมา3คน เขามากัน3คน เรามาคนเดียว ไม่ต้องซีเรียสนะครับ วงอยู่ตรงนี้ เราจะไปอยู่ตรงไหน เราต้องเด้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยหาที่ เดี๋ยวค่อยหาที่ลง เราจะไปลงตรงไหนดี ตรงไหนลงได้นะเนี่ย กลางวงมาอย่างนี้ มันไม่มีเขาด้วย เขาก็อยู่ ยอดนี้ ยอดนี้ มีที่หนึ่งนะ แต่มันไม่ค่อยปลอดภัยนะ มีที่หนึ่งนะ เอาไงดีวะ มันมีอยู่ตรงนี้ เราจะไปอยู่บนหลังคาตรงนี้ ข้างล่าง เราต้องคอยดูนะครับ พอดีเดี๋ยวมันจะมีบอทมายิงเรา เอาให้อยู่กลางวง พอร่อนไป แถวนี้มันไม่มีเขาแล้ว ไปยอดเขาข้างล่างก็ไม่ได้ เดี๋ยวตอนนี้มันลงได้นะ เพราะมันมีต้นไม้บัง แนะนำให้เป็นบ้าน ให้เป็นโกดังนี้ เป็นแถวนี้นะ แล้วก็ไปอยู่ตรงมุมนี้ เพราะว่าคนมานะครับ พอมันคนมาจากนู้นไม่สังเกตหรอก มันก็จะวิ่งเข้ามาเลย เพราะมันมีต้นไม้บัง แล้วก็จะวิ่งเข้ามา ส่วนตรงนี้ เราก็ต้อง ลงมาข้างล่างหน่อย แล้วก็ใส่ชุดให้มันกลืนๆหน่อยนะครับ สีอะไรก็ได้ที่มันสีเขียวๆ ถ้าดำมันก็ไม่เนียน อันนี้ชุดผมเนียนอยู่นะครับ สีเดียวกับ ใกล้เคียงกับ หลังคาสังกะสีนี่เลย เนี่ยก็ประมาณนี้ หรือมีวิธีหนึ่งคือเราลงไปฟาร์มเลย แล้วก็ ลงไปฟาร์มแล้วก็นั่งรออยู่ตรงนั้น รอมีบอทอาจจะมีบอทมาให้เรายิง แต่นี้เราขี้เกียจเล่น ขี้เกียจฟาร์ม ขี้เกียจดู ไม่ต้องสนใจครับผม อยู่นี้แหละ เช็คก่อน เช็คก่อน พอมาอยู่ตรงนั้นเราปุ๊บ จากเขาก็ เขาไม่เห็นนะฮะ นอกจากโปรเท่านั้นนะครับที่เห็นนะ มองระยะไกล คูณ8ที่เห็น ไม่ค่อยมีคนสังเกตนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีบอทมาใกล้ๆนะ เดินตอกแตกตอกแตกตอกแตกอยู่แถวนี้ มันก็เป็นสิ่งดีนะหนึ่งถ้าคนเห็นบอทมันก็จะมายิงบอทเลยครับผม มันจะไม่มองขึ้นบนหลังคาคิดว่าเป็นตัวล่อที่ดีนะ ก็ปล่อยมันไปครับผม ไม่ต้องห่วงว่าอยากจะคิวมันไม่ต้องห่วงครับ ตอนนี้ก็รอ ชิวๆแล้วครับผม รอวงบีบเนี่ยฮะ รู้สึกว่าวงก็เปลี่ยนทิศแล้ว เราก็น่าจะติดท็อปแล้วนะครับผม นะฮะ ข้างล่างก็รู้สึกว่าจะมีบอทอยู่ตัวนึง เดี๋ยวเราลงเก็บมัน หลบๆหน่อย เดี๋ยวมันจะยิงเรา วิธีการเก็บแรงง่ายๆ ไม่ต้องซีเรียสนะ ถ้าเล่นแรง จริงอยู่นะครับ ที่อยากได้แรงเยอะๆ เราต้องฆ่าเยอะๆ แต่ว่าแบบนี้ก็ถือว่าไม่เสียหายนะครับ กฎของ PUBG ก็คือการอยู่รอดให้นานที่สุดนะครับ เล่นขอบวง 1 เล่นขอบวง 2 เล่นแบบนี้ครับ นี่มันมีบอทอยู่ในบ้านเดี๋ยวเราไปยิงบอทดีกว่า ยังไงก็ติดท็อปแล้วนะครับ ตายก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวบอทเอาอะไรมาให้บ้าง อ๋อ เอาของดีมาให้ด้วย สบายนะครับเกมนี้ มันจะมีสมมติว่าถ้าโดดมาแล้วล่วงบนหลังคาอย่างเงี้ยฮะ ล่วงตามสถานที่ ให้เรา ขึ้นบนหุ่นก็ได้ครับเนี่ย เพราะว่าคนนมจะฟาร์มมาปุ๊บเนี่ยไม่ได้ดูข้างบนนะ ใส่ชุดเนียนๆหน่อย ขึ้นตรงมือนะครับ นี่แล้วก็เหยียบบนหัวหุ่น ถือปืนไว้ ใครมายิงขี้แตก โอ้เราลงข้ามฝั่งเลย แต่ไม่ต้องรีบครับ30วิเดี๋ยวประมาณ15วิเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปเพราะว่า มันไม่ไกลมาก เดี๋ยวปล่อยให้เขายิงกันไป ทำไมM16เคาะอย่างนั้นวะ น่ากลัวจริง เฮ้ย เคาะแล้วล้มด้วย โปแน่เลย เคาะยิงล้มด้วยปัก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  ถ้ามันมืดขนาดนี้ยิงผมมาได้ก็โปแล้ว จดส่งแม่หมดแล้ว แล้วก็หลบตามหินนะครับไม่ต้องรีบ หลบข้างในดีกว่า อยู่นี่ไงติดท็อปแล้วครับสบายสบาย อย่าขยับปล่อยนะครับ จะโดนขวายิงครับผม ตอนนี้เรามีหมอกลงแล้วเราต้องรีบขึ้นนะ ขึ้นแล้วก็ไปหมอบไว้ เล่นขอบวงนะครับ มันยิงกันแล้วมันน่าจะหันไปที่อื่นเราก็ต้องรีบเข้า ตรงนี้มันขึ้นได้นี่หว่า แอบได้ไหมวะ แอบไม่ได้ ก็ได้อุ้ยตกใจหมด มีหญ้ามีหญ้าโอเค ทีนี้จะได้กินไก่ เฮ้ยนี่มันแปลกๆเนี่ยฮะ 996 เนี่ยครับมืดขนาดนี้มันยังเคาะได้ปัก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 ล่วงเลย ดูดิว่ามันจะใช่โปรหรือเปล่า โอ้โห 3-1 ว่ะ ไม่น่าไหว เดี๋ยวเก็บมันสักตัว เอ้ย ไอเนี่ยมัน เฮ้ย เสียดาย โอเค ประมาณนี้แล้วครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรนะ ก็ลองไปฝึกไปทำกันดูนะครับผม ขอบคุณครับ